Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes podcast brought to you by Lalamove บริการขนส่ง on demand delivery ช่วยคุณส่งของได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งกรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและใหม่ชลบุรี ไม่ว่าจะเป็นส่งเอกสารชิ้นเล็กบอบบาง ไปจนถึงของชิ้นใหญ่อย่างเฟอร์นิเจอร์ เพราะเรามีรถให้คุณเลือกมากกว่า แปด ประเภท ไว้ใจ Lalamove ได้เลย ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด subscribe เพื่อพา Mission ไปถึงล้านซับด้วยนะครับ สวัสดีครับ five minutes นะครับ วันนี้บทความจาก Alex Mather นะฮะ ชื่อว่า eight innocent mistakes that keep you stressed and anxious เป็นข้อผิดพลาดเล็กๆ ที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ ที่ทำให้เราเครียดและวิตกกังวลอยู่ตลอดเวลานะครับ อันที่หนึ่งก็คือว่าไอเดียหรือว่าความคิดที่ว่าตัวคุณน่ะต้องการต้องการการซ่อมแซมอะไรบางอย่าง เหมือนว่ารู้สึกว่าฉันพังอยู่อ่ะฉันต้องการคนมาซ่อมหรือมาทำอะไรบางอย่างนะครับ แท้จริงแล้วเนี่ย มนุษย์เราเนี่ยนะฮะมันไม่มีทางสมบูรณ์ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องการการซ่อมแซมตลอดเวลา เมื่อเราคิดว่าเราต้องการการซ่อมแซมตลอดเวลา เราจะรู้สึกว่าชีวิตเรายังไม่เติมเต็มตอนนี้ เมื่อชีวิตยังไม่เติมเต็มตอนนี้ยังไม่เต็มตอนนี้เราก็จะมีแนวโน้มว่าเราจะไม่กล้าทำอะไรหลายอย่างนะครับ ข้อที่สองคิดว่าการกังวลเป็นกลยุทธ์ในการจัดการปัญหาชีวิตอย่างหนึ่ง ไม่เลย ความกังวลไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ ความกังวลเนี่ยลดประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตของเรา หลายคนรู้สึกว่าถ้าฉันไม่กังวลอะไรเลยเนี่ย ฉันต้องฉันไม่สบายใจอ่ะ ฉันต้องกังวลอะไรสักหน่อยหนึ่งนะฮะ แล้วมันเป็นกลยุทธ์ในการใช้ชีวิตแบบหนึ่ง มีคนแบบนี้เยอะจริงๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้จัดการความกังวลให้เร็วที่สุดแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้น อันที่สามคือทำของหลายๆอย่างพร้อมๆกัน อันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้คุณเครียดได้ง่ายที่สุดนะฮะ เพราะว่าสมองเราไม่ถูกออกแบบมาแบบนั้น ดังนั้นชีวิตคุณยากขึ้นเลย ถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันนะครับ ถ้าคุณต้องการไม่เครียดไม่วิตกกังวล ไม่วิตกจริตนะฮะทำทีละอย่างทำงานทีละอย่าง ข้อที่สี่คือพยายามหลีกเลี่ยงความกลัวนะครับ หลายคนไม่ชอบความกลัวนะฮะแต่การหลีกเลี่ยงความกลัวเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ชีวิตคุณอะรู้สึกไม่ดีในระยะยาว แล้วกลายเป็นความกังวลบางอย่าง เพราะสิ่งที่คุณหลีกเลี่ยงอ่ะเดี๋ยวคุณก็จะเจอนะฮะ แล้วพอคุณหลีกเลี่ยงไปเรื่อยๆ มันก็เป็นความวิตกกังวลว่าเมื่อไหร่จะเจอฉันกลัว แล้วก็เนี่ยมันก็จะวนไปวนมาเป็นลูปแบบนี้นะครับ การเผชิญหน้าความกลัวของคุณเนี่ยนะครับ แล้วก็ฝึกไปเลย ว่ากลัวแล้วจัดการยังไง ในที่สุดความกลัวเนี่ย มันจะค่อยๆหายไป นะฮะแล้วพอคุณเข้าใจวิธีการจัดการของความกลัวแล้วเนี่ยโอ้โหคราวนี้คุณจะเป็นคนที่เก่งมากเลยนะคุณจะเป็นคนที่มี unfair advantage ที่ใหญ่มากนะครับ ข้อที่ห้านะครับเชื่อเรื่อง self esteem ว่าต้องถูกปกป้องตลอดเวลา คือ self esteem ของเราเนี่ยนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยมันมันถูกปกป้องจากตัวเราเองคือเราอะ ถ้าเรา เป็นคนที่มี self esteem อยู่แล้วเนี่ยนะฮะ มันไม่จำเป็นต้องถูกปกป้องจากคนอื่นแปลว่า self esteem เนี่ยถ้าเกิดคุณคิดว่ามันถูกทำลายได้จากคำวิจารณ์ของคนอื่นนะฮะอันเนี้ยคุณจะเหนื่อยคุณจะเครียดเพราะว่าคนคนเรามันถูกวิจารณ์ตลอดเวลามันถูกนินทาตลอด แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าไม่อะเราเราคิดว่าเราทำดีแล้วเราวางแผนมาดีแล้วเราประพฤติปฏิบัติดีแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจมันมาก ข้อต่อมาเรียกว่า time traveling ก็คือการไม่อยู่กับปัจจุบันนะครับ time traveling ก็คือคุณใช้เวลา คิดไปถึงกังวลถึงอนาคตนะครับคุณใช้เวลา วนเวียนอยู่กับอดีต นะฮะ แต่ไม่ใช้เวลาอยู่กับตอนนี้หรือปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้น conscious หรือการรู้สึกตัวว่านี่คือเวลาปัจจุบันเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ข้อเจ็ดคือคุณมีนิสัยที่เรียกว่าเป็น energy draining habits นะครับ energy draining habits ก็คือนิสัยที่ทำให้คุณมีพลังงานน้อยลงจริงๆเราควรจะต้องทำนิสัยที่ทำให้คุณมีพลังงานมากขึ้น แต่ว่ามันจะมีบางนิสัยที่ทำให้คุณพลังงานน้อยลงแล้วคุณจำเป็นจะต้องจัดการเรื่องพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ฝรั่งเขาเรียกว่า low hanging fruit จัดการได้เร็วเลยนะฮะเรื่องพวกนี้จัดการได้ปุ๊บ ชีวิตคุณจะง่ายขึ้นเยอะมากเลย ข้อสุดท้ายคือ ความเข้าใจผิดนะฮะ เกี่ยวกับ ความเครียด ความเครียดเนี่ยคนส่วนใหญ่คิดว่ามันเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ภายนอก เช่น ผู้คนนะฮะหรือสิ่งแวดล้อม แต่จริงๆเนี่ยความเครียดระดับของความเครียดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับวิธีการปฏิบัติของเราภายใน คนที่สามารถเข้าใจเรื่องนี้ได้คือคนที่มีมุมมองต่อความเครียดที่ถูกต้อง มุมมองต่อเหตุการณ์ไม่ใช่โทษมุมมองต่อเหตุการณ์ที่ถูกต้อง แล้วความเครียดระดับความเครียดของมันจะตามมา กับมุมมองเหตุการณ์นั้นเช่นคุณคิดว่าเรื่องนี้ใหญ่ร้อยหรือว่าใหญ่พัน นะฮะ คนส่วนใหญ่มีแนวโน้มจะเราอะถูกโปรแกรมมาให้เป็น negative thinker อยู่แล้วนะคือเราจะคิดลบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องร้อยเราจะคิดเป็นพันอยู่แล้ว ความเครียดมันก็เลยมาเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับเหตุการณ์ข้างนอกบุคคลสองคนมีพื้นฐานเหมือนกันหมดในเชิงว่า เคยเจอเรื่องอะไรมาเหมือนกันหมดเนี่ยนะฮะตอบสนองต่อเรื่องราวข้างนอกไม่เหมือนกันบางคนอาจจะไม่เครียดเลยก็ได้เวลามีคนมาปาดหน้ารถผมชอบทุกอย่างปาดหน้ารถเนี่ย ก็เฉยๆนะปาดก็ปาดไปไม่เป็นไรนะบางคนโอ้โหเครียดมากต้องลงไปจัดการนี่เป็นศักดิ์ศรีนะฮะ ทั้งที่พูดจริงแล้วเรื่องเหตุการณ์ปาดหน้ารถกันเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กมากนะฮะเกิดขึ้นตลอดเวลา แต่มันก็มีคนที่ทำมันเป็นเรื่องใหญ่แล้วในที่สุดมันก็เป็นเรื่องใหญ่จริงๆนี่คือการจัดการกับความเครียดนะครับ หวังว่าจะทำให้พวกเราจัดการกับชีวิตได้ง่ายขึ้นนะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes podcast presented by Lalamove บริการขนส่ง on demand delivery ช่วยคุณส่งของได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งกรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและใหม่ชลบุรี ไม่ว่าจะเป็นส่งเอกสารชิ้นเล็กบอบบาง ไปจนถึงของชิ้นใหญ่อย่างเฟอร์นิเจอร์ เพราะเรามีรถให้คุณเลือกมากกว่า แปด ประเภท เรียกรถและติดตามการขนส่งแบบเรียลไทม์ผ่านแอปพลิเคชัน Lalamove แล้วได้เลย